เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คือเราแมปใหม่มาแต่ก็ มันมาเป็นของโหมดนี้ว่ะ ของดินแดนมหัศจรรย์นะ ผมก็ไม่ได้แบบลงนานเลยไง แต่ก็มาลองสักหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ย นี่ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานคือเข้ามาก็ มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ มันมีสะพานแบบข้ามแบบนี้ได้เลยนะ แต่ก่อนนี่คือไม่มีนะ นี่คือน่าจะมาใหม่นะ แล้วก็ไม่ได้ลงนานเลยแบบนี้เนี่ยก็ ก็มาก็มีเฉยเลยเนี่ย มันก็สามารถข้ามได้นั่นเอง แต่ผมคือแบบ ข้ามแบบพิเศษไง แล้วก็แบบนี้เลยเนี่ย โดดข้ามเลย เฮ้ กระบอกหนึ่งหกร้อยอะไร มา คือพวกนี้มันมีปืนไง แล้วก็ ต้องขอซื้อสักหน่อยละปืนกลเบาเนี่ย ผมก็ลงมาได้สักพักหนึ่งเลยนะ แล้วก็เปิดกล่องนี่คือมันไม่ drop ให้ไง แล้วก็ต้องหาซื้อแล้วเนี่ย ใน trade zone ก็ซื้อไม่ทันไง
Follow me.
เฮ้ย มันไม่เอาเหรอ สายจะซื้อเนี่ยจะให้ฟรีอ่ะ
Follow me.
อันนี้คือผมก็มาคนเดียวนะในเซิร์ฟนี้เนี่ย เราก็ มาฟาร์มหาของทั่วไป ก็ตอนนี้คือต้องมีปืนก่อนนะ เดี๋ยวก็ไปไหนไม่รอดเนี่ยบอกเลย เอ๊ะ มันก็เห็นมีบอกว่ามีโปรด้วยนะ พวกนี้ก็โดนเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เรายังไม่เจอไง เฮ้ย เก็บเลย จะให้บ้านผมเลยเหรอ ผมว่าเขาก็น่าจะย้ายแหละนะ เมื่อกี้ก็เห็นบอกว่าโดนโปรยิงไง แล้วก็จะย้ายเซิร์ฟเลยเหรอ มา ผมก็มีบ้านอยู่เลยนะ นี่ แล้วก็น่าจะได้อีกบ้านหนึ่งแล้วเนี่ย ของก็เต็มตัวละ แล้วก็ ไม่ต้องไปกลับแล้วนะ เก็บตรงนี้ดีกว่า อะไรก็มี จะมาซื้อปืนนี่แต่ก็ได้บ้านเฉยเลยว่ะ พวกนี้มันก็น่าจะไปแล้วนะ แล้วก็จิวต่อเลย มาดูของ นี่กลเบา ผมก็เอาแค่นี้เลยนะ มีสี่ห้ากระบอก แค่นี้คือแบบ เดินหายิงคนได้เลยนะ เมื่อกี้ก็มีแค่ลูกโม่เองเนี่ย เอ๊ะ แล้วก็เก็บของไว้นี่เลย วันนี้มีคนเดินแถวบ้านว่ะ นี่ไง สองเท้า น่าจะสองคน เฮ้ย มีคนเบาด้วยเนี่ย บอกเลยว่าไม่น่าจะ raid นะ เพราะว่าเซิร์ฟก็ต้นเกมไง ถ้ามันมา raid นี่เอาเรื่องเลยนะ เราก็เพิ่งจะได้จับปืนเองเนี่ย เฮ้ย เหลือห้าชิบหายตาย โอ้โห ไม่รอด เมื่อกี้ผมโดนเนี่ย ทุกคนมันยิงเฉย แต่ก็ล้มไปหนึ่งละ กระสุนก็ไม่มีอ๋อ เราก็ยังไม่ได้เตรียมของเลยไง เพิ่งได้มาก็ ว่าจะจัดบ้านอยู่เนี่ย แต่ก็มีคนมาละ ถือว่าได้เล่น มาออกก่อนนะ มันน่าจะชุบเลยนะ กระสุนก็มีสามสิบนัดเองเนี่ยอ๋อเฮ้ย ใครอีกวะเนี่ยตัวเปล่า ทำไมคนเยอะจังวะ อ๋อ กระสุนก็ยิ่งน้อยๆอยู่เนี่ย ผมว่า น่าจะไม่ทันแล้วกับพวกเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ทำกระสุนใหม่ มีสิบเจ็ดนัด ตอนนี้มันคิดว่าจะลากผมออกไปว่ะ ดูดิ มันตั้งพื้นแล้วก็โดดๆนะ ไปก็โง่เดี๋ยวมาสองตัวไง ปืนก็น่าจะยิงไม่ทันนะ กลเบามันก็ไม่เห็นจะแรงอะ แล้วก็เรามันมาใกล้ๆดีกว่า ค่อยดูดแบบนิ่มๆ มันก็ไม่เห็นมานะ เมื่อกี้มันโดนผมยิงแบบเกือบตายกันสองตัวนะ แล้วก็ไม่มาเลยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะมานะ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวไง มันจะกลัวอะไร มาเดี๋ยวผมว่าไปจัดบ้านก่อนดีกว่าวะ เสียเวลาวะเล่นกับพวกนี้เนี่ย มันมาอีกแล้ว รอบนี้มันเข้าบ้านเลยนะ ผมไม่ออกไปไง นี่ รวงไปหนึ่ง เป็นไงล่ะ ติดประตู เอ๊ะ ผมขึ้นไปน่าจะตายนะตรงนี้เนี่ย มันปีนไง แล้วก็อ้อมไปเลย พวกนี้เราต้องสั่งสอนซะหน่อย จะทำบ้านนี่คือมาป่วนไม่หยุดเลยนะ เอ๊ะ น่าจะชุบไม่ทันละ เหลือตัวเดียวแล้วนะ สองตัวนี่คือ เอาเรื่องเกิน เอ๊ะ ชิวๆ เฮ้ย นี่มีชุบด้วย เรียบร้อย โกรธแค้นข้าซะ เป็นไงล่ะ บังอาจมาบ้านเราไง เฮ้ โอเค แล้วก็ได้ปืนฟรี อีกกระบอกหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเสียไปกระบอกหนึ่งไง โอเค แล้วก็จัดบ้านต่อ ตอนนี้คือต้องเผาแร่ก่อนนะ เดี๋ยวว่าไปหาเรทดีกว่านะ ตอนนี้คือเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ไปหาบ้างนะ เรียนปะหกร้อย ตัวสามก็ทำมาแล้วนะ นี่ก็ไปเรทกัน โอเค ได้อยู่ บ้านมันก็เป็นแค่หินเองนะ เราก็เอาของพวกของในเตาก็พอละ ไปหาของเรทต่อไง ไป ตอนนี้มันก็น่าจะหลับกันหมดแล้วนะพวกนี้เนี่ย มันตายเลยก็ออฟไปเลยเนี่ย ไม่เห็นมา บ้านมันก็เงียบแล้วนะ แต่ว่าของในเตามันคือแบบมันฟูไง เห็นมันเผาตั้งนานแล้วของเตามันเนี่ย แล้วก็ต้องไปปล้น มันเผาก็ต้องเป็นของเรา ไป อันนี้คือได้ยี่สิบกว่าลูก นี่ แต่ก็บิวนี่คือน่าจะเอาไม่ได้นะ ก็เอาแค่ของก็พอละ เอาไว้ต่อยอดไง ถ้าได้มาก็ไปหาเจาะบ้านอื่นต่อ โอเค ตอนนี้ก็รอระเบิดมาแล้วกันนะ อีกกี่ลูก อีกสี่ลูก เอ๋ บ้านมันก็น่าจะเสร็จเราละ มาดูกันว่าของฟูหรือเปล่า นี่นอนกันหมดแล้วพวกนี้เนี่ย เอ๊ะเตาก็ห้าเตาแล้วดูดิ นี่ พอๆกับบ้านเราเลยนะเตามันเนี่ย ว่าเอาเรื่อง นี่มีกำมะถัน สองพัน ก็ได้อยู่ ของที่ต้องการก็แค่นี้ก็พอเลยนะเราก็ใช้ไปสิบลูกเองเนี่ย นี่มีไม้ ไม้ก็เก็บมาถ่าน นี่อันนี้ก็เหล็กนะ สวย นี่อันนี้ก็กำมะถันนะ มันก็ น่าจะเผาได้สักพักหนึ่งเลยเนี่ยได้มาเป็นพันเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปรวมกับที่บ้านไงแล้วก็ไปหาหลังอื่นต่อ มา ยาวๆวันนี้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีคนที่ยิงไงแล้วก็ ต้องไปหาถึงบ้านเนี่ยเนี่ย แล้วก็นี่คือดินปืนห้าร้อยเลยอ่ะ ใช้ได้ แต่ว่าไม่แย่ แล้วก็ใช้ไปแค่สิบลูกเองนะระเบิดน้ำมันเนี่ยก็ได้มาถือว่าคุ้มเลยนะแค่นี้เนี่ย เฮ้ย ไปป่วนบ้านเราดีนักเป็นไง แล้วก็เอาของปล้นของมันซะเลยเลยเนี่ย นี่มีชุดเหล็กด้วย เอาวะ ผมยังใส่แค่กระดูกเองนะ พวกนี้ก็เอาเรื่องจริง มาแล้วก็เอาใช้เลย เอ๊ะ อันนี้ก็ไม่เหลืออะไรนะบ้านมันแล้วก็ กลับบ้าน ได้ดินปืนห้าร้อยกับกำมะถันอีก สี่พัน นะ แล้วก็ของที่ไม่เผาอีก ถือว่าเติบโต แล้วก็ตอนนี้คือต้องกลับก่อนละ มาตอนนี้ก็ ระเบิดน้ำมันเราก็นี่ไง น่าจะได้ห้าสิบลูกพอดีนะ แล้วก็คั้นไว้ด้วย เก็บไว้ในตัวไงเผื่อว่าออกจากบ้านไปเดี๋ยวก็แบบเจอโปรก็จะตายเอา เราก็จะได้ไม่เสียระเบิด โอเค อันนี้สิบหกลูกนะ เมื่อกี้ก็ทำไปสามสิบสี่ มา ตอนนี้คือ ต้องไปหาบ้านละ ผมก็ไม่รู้ด้วยไงว่าบ้านอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ก็ บินหาแล้วกันนะ มันก็น่าจะมีอยู่นะ เห็นคนจริงกันเนี่ย แล้วก็ไปเรื่อยๆ แต่ก็ห้าสิบลูกนี่แบบต้นเกมมันก็เยอะอยู่นะ บ้านคนก็น่าจะเป็นพวกไม้พวกหินพวกนี้เนี่ย แล้วก็ ต้องจัดการ แบบนี้มันก็ใหญ่ด้วยไงก็ น่าจะหาบ้านคนยากนะ คนก็หายากด้วยเนี่ย เมืองมันก็แบบกระจายไงไกลๆแต่ก็ต้องลองดูนะ เฮ้ย สองคนนะกำลังวิ่งมาทางผมเลยเนี่ย แล้วก็ต้องลากมันออกมาก่อน ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่านะ เอ๊ะ เฮ้ยกึ่งเลยเนี่ย อ่า ปืนผมก็ไม่มีสโคปด้วยเนี่ย โอ้โห อย่าบอกว่ากึ่งดีนะ โอ้โหยิ่งไกลมันก็ ยิ่งยากไง เรียบร้อย เฮ้ยโดนอยู่ โอ้โห หนึ่งแม็กนี้ผมว่า ดูดิ แม็กหนึ่งแค่แบบ นัดเดียวนี่คือแบบสูงสุดเลยนะยังโคตรยากอ่ะ แล้วก็ตามไป โอ้โห ผมว่าน่าจะเข้าบ้านเลยนะ บ้านนี้เหรอ แบบนี้คือต้องจัดการ เราก็หาบ้านอยู่พอดี แต่ไม่รู้ว่าข้างในนี่คือจะเป็นเหล็กเปล่านะ เราก็น่าจะได้แค่เป็นหินแล้วก็กับไม้เนี่ย ต้องลองดู นี่เราบนบ้านวะ โอเค เดี๋ยวก็เจาะเท่าที่เจาะได้นะ น่าจะเป็นแค่ไม้ข้างนอกเนี่ย รอดอยู่ ถึงนี่อันตราย เอ้า เป็นด่านอะไรวะเนี่ย นึกว่าเป็นทางลง นี่มีสโคปด้วย เรียบร้อย ของที่ผมตามหา เฮ้ย ข้างในก็จะเป็นแค่ไม้เองนะ นี่โคดล็อกยังไม่มีเลยเนี่ย นี่มันอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูหินเองนะ เจาะได้ มาได้เวลากดรับระเบิดละ สามสิบกว่าลูก นี่ ข้างในก็ยังเป็นแค่หิน เรียบร้อย เรายังไปต่อได้ โอ้โห ตรงนี้ แต่ก็เพดานก็เป็นเป็นเพดานหินเองนะ เฮ้ย โอ้ย ตรงนี้อัพเหล็กเลยเหรอ ทางเข้าหรือว่าเป็นบิวเนี่ย ดูไม่ทันวะ แต่ก็เห็นยืนกันสองคนนะตรงนี้เนี่ย มา อันนี้คือ ต้องลองดู ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งไหนเป็นทางเข้านะ ลองเจาะดูก่อนแล้วกัน โอ้โห จริงด้วย แสดงว่าตรงนี้เป็นห้องของเลย แต่ก็เกือบพังละ เรียบร้อยจะบิว สวย เดี๋ยวครับบิวมาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีบิวเชื่อมเปล่านะ โอเค ตอนนี้เขาไล่ยิงเตียงพวกตรงนี้มันไปหมดเลยนะ ไม่รู้ว่ายังเกิดได้เปล่า แล้วก็เจาะต่อไปเลย เฮ้ย ยังมีบิวเชื่อมอีกเหรอ ลองหานะ ระเบิดก็เหลือไม่มากเลยเนี่ย มีไม่กี่ลูกละ ถ้าเป็นบิวแบบบิวหินก็จบเลยนะ ระเบิดก็เหลือไม่ถึงสิบเลยนะ อ่า นี่ไง บิวไม้ ก็หกลูก แล้วก็เหลือเก้านะ ใช้ได้ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัววางนะ โอ้โห ก็ว่าอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวก็ตั้งบิวไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเดินตั้งอีกก็ระเบิดไม่เหลือเลยไง ได้ปืนกึ่งมาอีก มา เดี๋ยวมาดูของ ยังไม่ทันได้ดูเลยเนี่ย โอเค ประตูก็ปิดไป บ้านมันอยู่แถวนี้ล่ะ ยิงไปก็มาอีกนะ ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ปืนกึ่ง ทีละนัด กว่าจะตาย มาเดี๋ยวก็รื้อบ้านนี้ก่อนนะ เฮ้ย ว่าแล้ว ร่วงไปซะ โอ้ นี่ ดีนะเมื่อกี้คือมันเหมือนกับเห็นเป็นควันไง ตอนที่มันแปะระเบิดเนี่ย ไม่งั้นคือแบบ โดนมันยิงแน่นะ ทางเดียวสองตัวเนี่ย แล้วก็ ต้องเฝ้าก่อนแล้วกันนะ บ้านมันก็อยู่ทางนี้เนี่ย ดูดิ มีตัววิ่งมาอีกละ นี่ ตอนนี้คือเก็บมาแบบ กำมะถันนะ ตอนนี้คือใกล้จะเต็มตัว โอ้โห รวมมาก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้จากพวกที่มายิงเมื่อกี้ก็นิดนึง แล้วก็ในบ้านนี้อีกเนี่ยก็ เต็มตัวเฉยเลยเนี่ย นี่ แล้วก็น่าจะเอาไปแบบทำทุนได้เลยเนี่ย ไปเผาเลยก็ไปเรทได้เลยนะ นี่ แต่ก็ตอนนี้คือ กลับก่อนแล้วกัน มาวะ ระเบิดที่ผมพามาเมื่อกี้ก็ ห้าสิบลูกนะ แล้วก็ ใช้ไม่หมดเนี่ย ยังเหลืออีกแล้วก็ได้กำมะถันมาเต็มตัวก็ถือว่า คุ้มเอาเรื่องเลยนะ ก็นี่แหละวันนี้ก็ ถือว่าเติบโตได้ดีเลยทีเดียว โอเค ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยาวเกินไปนะ แล้วก็ เราดูกันว่าว่าบ้านผมนี่คือจะรอดหรือเปล่านะก็ ถ้ายังอยู่ก็จะได้เล่นต่อนะเซิร์ฟนี้ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ